น้ำท่วมนะครับที่ปากใต้นะครับนี่ บ้านอาจารย์ป๋วยปีแตกอนะครับ อวมอรไทยฐานะจาโล โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่อวมอรไทย ดูนะครับนี่ ไม่มีทางให้เดินแล้วนะครับดินนี้ ไก่ก็ต้องขึ้นไปอยู่บนบ้านนะครับ เอาไก่ขึ้นมาเลี้ยงบนบ้าน เอาเป็ดเอาไก่นะครับ อาจารย์ป๋วยปีแต่กออยู่คนเดียวนะครับ เลี้ยงไก่ชนไก่ไข่ ไก่เบตงนะครับ วันนี้อาจารย์บอกว่าแสนลำบากนะครับ ดูท่วมไป ตอนนี้น้ำกำลังจะขึ้นมาถึงบ้านนะครับ เรือดันน้ำก็ดันออกได้วันละสองเซนนะครับแต่ขึ้นมาสี่เซนนะครับ แถวหมู่บ้านเกาะลุงนะครับนี่ ตอนนี้ก็อ่วมนะครับ อาจารย์ป่วยส่งรูปมาให้ลงนะครับ YouTube ตอนนี้กำลังจะทำเรือโอ่งแล้ว อาจารย์จะใช้โอ่งเป็นพาหนะ เพื่อที่จะไปหาใคร แต่ตอนนี้อาจารย์ป่วยปีแต่กอไม่มีแรง ที่จะพายเรือ ดูสภาพบ้านร้อยปีนะครับหลังนี้ อ่วมนะครับ น้ำใกล้จะขึ้นมาอีกแล้ว ฝน ไม่ตกนะครับตอนนี้แดดออกแล้ว แต่น้ำยังขึ้นนะครับอาจารย์ป่วยว่า ไก่อาจารย์ป่วยโดนน้ำไปกี่ตัวไม่รู้ อาจารย์อยู่คนเดียวนะครับ อยู่ในวังของอาจารย์นะครับ วัง นเรศเกาะลุงนะครับตอนนี้ก็โดนน้ำท่วมนะครับ อาจารย์ผู้ทำแพทเทิร์นระดับ เดินแคทวอล์กเลยนะครับคนนี้เป็นอาจารย์ทำแบบเสื้อผ้านะครับ ตอนนี้ไปใช้ชีวิตแบบพอเพียงนะครับ น้ำก็มาแรงแรงนะครับ ท่วมบ้านอาจารย์ ระวังน้ำท่วมหัวนะอาจารย์ อันนี้อาจารย์ส่งรูปมาให้ดูนะครับ ว่าอาจารย์จะรอดหรือเปล่างานนี้